กรุณา Social Distancing นะคะ และก็ใส่หน้ากากอนามัยนะคะ เรามีจุดของการคัดกรองค่ะ ทั้งการวัดอุณหภูมินะคะ การสแกน
30 วินาทีในการตอบคำถามนะครับ
คำถามมีอยู่ว่าอะไรคือความดีงามที่สุดในสังคมและคุณจะช่วยกันรักษาความดีงามเหล่านั้นให้กว้างขวางได้อย่างไร
ความดีงามในสังคมนะคะ ก็คือการที่เรามีน้ำใจให้กันค่ะ สิ่งที่เราจะสามารถรักษาให้มันอยู่กับเราอยู่กับสังคมของเราต่อไปได้ คือการที่เราเริ่มต้นเป็นคนที่จะให้คนอื่นก่อนค่ะ ให้คนอื่นโดยที่แบ่งปันน้ำใจนี้ออกไป แล้วการเชื่อเป็นอย่างยิ่งค่ะว่า มันจะสามารถนำไปสู่การให้น้ำใจต่อไปเรื่อยๆ จนทำให้มันอยู่กับสังคมเราตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะนะคะหมายเลข5ค่ะ